Adjoint ของสองคูณ b inverse ตรงนี้ น้องก็แทนด้วย b ได้เลย ต่อมานะครับ น้องต้องการจะหา det ของ a ลบ i อ่ะงั้นน้องก็มาเขียนตรงนี้ให้อยู่รูป a ลบ i กันนะครับ น้องย้าย b มาไว้ฝั่งนี้ น้องย้ายลบ i มาไว้ฝั่งนี้ น้องก็จะได้เป็น ab b ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบ b เท่ากับลบ i ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นบวก i ก็คือ i นะครับ ต่อมาจากความรู้พื้นฐานนะครับ b เนี่ยน้องจะเขียนเป็น i คูณ b ก็ได้ เพราะว่า i คูณ b ก็ได้ b เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับน้องสองพจน์นี้มี b เป็นตัวร่วม น้องสามารถดึง b ออกมาข้างนอกวงเล็บได้ แต่จากความรู้พื้นฐานนะครับ b น้องควรอยู่ทางขวา น้องดึง b ออกมาข้างนอกวงเล็บ b น้องก็ต้องคูณอยู่ทางขวาของวงเล็บนะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้เป็นวงเล็บ a ลบ i คูณกับ b เท่ากับ i ต่อมาโจทย์ถามหาค่า det นะครับน้อง น้องก็ใส่ค่า det เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ น้องก็จะได้เป็น det ของ วงเล็บ a ลบ i คูณกับ b เท่ากับ det i ซึ่งเมทริกซ์นี้นะครับน้องกับเมทริกซ์นี้มันก็คูณกันอยู่ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ น้องก็สามารถแจง det เข้าไปได้ ดังนั้นน้องก็จะได้เป็น det ของวงเล็บ a ลบ i คูณกับ det b นะครับ เท่ากับ det i ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับน้อง det i ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ซึ่งโจทย์ก็บอกมานะครับน้องว่า det b เนี่ยมีค่าเป็นสี่ดังนั้น det b ตรงนี้น้องก็แทนด้วยสี่เลยต่อมานะครับน้องก็ย้ายสี่ลงมาหารฝั่งนี้ ดังนั้นนะครับน้องสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ det ของ a ลบ i ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ หนึ่งส่วนสี่นะครับน้อง ก็ตรงกับตัวเลือกที่สามดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบข้อสาม โอเคนะครับ